ฮ่องเต้หลบวัง ขอทานสะท้านใจ นิยายจีนกำลังภายในตอนเดียวจบ บทนำ บัลลังก์ทองที่ว่างเปล่า ในราชวงศ์ต้าหยงยามรัตติกาลล่วงสู่ปลายคืนหยงเจิ้นฮ่องเต้ประทับอยู่ในตำหนักเดียว ลำพังกลางเปลวเทียนสลัวเสียงลมพัดผ้าม่านบางพลิ้วคล้ายโหยให้ ข้ามีทั้งแผ่นดินแต่ไม่มีใครรักข้าจริง ความรักที่แท้จริงต้องมาพร้อมบัลลังก์หรือไม่ เป็นเวลานานที่เขารู้สึกถูกโอบล้อมด้วยหน้ากาก ขุนนางถวายความภักดีเพราะอำนาจ นางสนมถวายรอยยิ้มเพราะราชสมบัติ ไม่มีใครเห็นเขาเป็นคนธรรมดา ผู้แสวงหาความอบอุ่น คืนหนึ่งเขาจึงตัดสินใจครั้งสำคัญปลอมตัวเป็นขอทานออกจากวังหลวงเพื่อค้นหาหญิงผู้เดียวในใต้หล้าที่จะรักเขาโดยไม่แยแสยศถาบรรดาศักดิ์ บทที่หนึ่งขอทานจากวังหลวง หยงเจิ้งเปลี่ยนอาภรณ์หรูหราเป็นผ้าขาดรุ่งริ่ง สวมหมวกฟางปิดบังใบหน้าเสด็จออกจากวังในยามตีห้ามีเพียงองครักษ์ลับผู้ซื่อสัตย์สองคนติดตามเงียบๆโดยไม่อาจเปิดเผยฐานะ เขาเร่ร่อนเข้าสู่เมืองจินหยาง เมืองการค้าใหญ่ของแคว้นแซงทำตัวเป็นขอทานข้างถนนในตลาดเช้า กลิ่นซาลาเปาและเสียงพ่อค้าแม่ค้าเรียกขายดังก้องในอากาศ ผู้คนเมินเฉยบ้างโยนเศษเหรียญด้วยแววตารังเกียจจนกระทั่ง เจ้าหิวหรือไม่ เสียงใสของหญิงสาวคนหนึ่งเอ่ยขึ้น เธอชื่อไปเสวิยอ บุตรีหมอยาจนรูปงามดุจนางฟ้าใจดีแต่เด็ดขาดยื่นซาลาเปาร้อนให้โดยไม่ถามแม้แต่ว่าเจ้าเป็นใคร นั่นคือครั้งแรกที่ฮ่องเต้รู้สึกเหมือนได้รับเมตตาโดยไม่เกี่ยวกับฐานะ นางไม่มองข้าเป็นขอทาน แต่มองข้าเป็นมนุษย์ บทที่สองหญิงสาวกับโจรป่า ในวันต่อมาขบวนพ่อค้าซึ่งไปเสวิยอร่วมเดินทางด้วยถูกโจรป่าภูเขาฉางหลิงดักปล้น หยงเจิ้นซึ่งร่วมทางอยู่เงียบๆตัดสินใจแสดงฝีมือเพื่อช่วยเธอ ท่วงท่ามวยมือเปล่าอันเฉียบคมปราบโจร5 คนภายใน3กระบวนท่า เจ้าเป็นแค่ขอทานจริงหรือ ไปเสวิยอสงสัยแต่หยงเจิ้งเพียงยิ้มเจื่อนไม่ตอบ นับแต่นั้นเขาได้กลายเป็นเพื่อนร่วมทางของนาง ทั้งสองเดินทางไปยังหมู่บ้านต่างๆช่วยเหลือผู้คนแบ่งปันน้ำใจ หัวใจของทั้งสองเริ่มใกล้ชิดทีละน้อย โดยไม่รู้เลยว่าหัวใจหนึ่งคือฮ่องเต้ ส่วนอีกใจคือหญิงสามัญชน บทที่3แผ่นดินสั่นคลอน ในวังหลวงขณะที่ฮ่องเต้หายตัวขุนนางฝ่ายอำมาตย์และองค์ชายรอง หอย่งหลง ได้ร่วมมือวางแผนล้มราชบัลลังก์ ข่าวลือแพร่สะพัดว่าฮ่องเต้ถูกลักพาตัว หรืออาจล้มป่วยตายแล้ว ความโกลาหลเริ่มปกคลุมเมืองหลวง แม่ทัพผู้จงรักภักดีบางส่วนเริ่มระส่ำฝ่ายลับในวังที่จงรักภักดีต่อหยงเจิ้งส่งสารลับไปถึงองค์ชายคนโตในชายแดนเพื่อเตรียมรับมือหายนะ บทที่ 4 ใต้เงาจันทรา กลางค่ำคืนเดือนเพ็ญหยงเจิ้นและไปเสวิยอถูกลอบทำร้ายโดยมือสังหารในเงามืด ฝ่ายตรงข้ามใช้อาวุธลับและวิทยายุทธจากวังใน เห็นได้ชัดว่าเป็นขุนนางฝ่ายกบฏส่งมา ข้ารู้แล้ว เจ้าต้องเป็นคนสำคัญแน่ มิใช่เพียงขอทานธรรมดา ไปเสวิยอกล่าวหลังหยงเจิ้นใช้วิชา ฝ่ามือมังกรคลื่นทอง อันเป็นยอดวิชาเฉพาะของราชวงศ์ในการปัดอาวุธลับกลับไปอย่างแม่นยำ หยงเจิ้นจำต้องเปิดเผยตัวตน ข้าคือหยงเจิ้นฮ่องเต้ หากเจ้าโกรธเกลียดหรือต้องการหนีไป ข้ายอม แต่ไปเสวิยอเพียงนิ่งแล้วน้ำตากลอ ข้ารักเจ้า ไม่ใช่เพราะเจ้าเป็นฮ่องเต้ แต่เพราะเจ้าเป็นเจ้า บทที่ 5 บัลลังก์ที่ต้องทวงคืน ทั้งสองเดินทางกลับเมืองหลวงพร้อมองครักษ์ลับ เตรียมเปิดโปงแผนกบฏท่ามกลางความสับสนในราชสำนัก หยงเจิ้นปล่อยข่าวลือ ที่ฮ่องเต้กลับมา เพื่อทำลายขวัญฝ่ายกบฏแล้วปรากฏตัวกลางท้องพระโรงในวันที่ฝ่ายอำมาตย์เตรียมตั้งฮ่องเต้ใหม่ กระบี่ในมือนั้นไม่ใช่เพียงอาวุธ แต่มันคือกระบี่มังกรหยก สัญลักษณ์แห่งองค์ราชันที่แท้จริง ศึกกลางวังหลวงระเบิดขึ้นฝ่ามือมังกรคลื่นทองปะทะกับกระบวนท่าลอบสังหารขององค์ชายรอง ในที่สุดฝ่ายกบฏถูกปราบองค์ชายรองถูกพิพากษาเนรเทศไปเสวิยอได้รับแต่งตั้งเป็นฮองเฮาแห่งเมตตา ซึ่งประชาชนต่างรักใคร่ บทส่งท้าย รักแท้ที่หายากกว่าบัลลังก์หยงเจิ้นมองไปเสวิยอที่ยืนเคียงข้างเขาบนบัลลังก์มองผู้คนที่เฝ้าดูด้วยรอยยิ้ม ข้าได้แผ่นดินกลับคืน แต่สิ่งล้ำค่าที่สุดคือเจ้า นางยิ้มบางๆแล้วกระซิบ สำหรับข้า เจ้าไม่มีหรือมีบัลลังก์ก็ยังเป็นคนเดียวที่ข้ารักอยู่ดี จบเรื่องจบแล้วครับ ถ้าชอบนิยายแนวนี้กดติดตาม Kaka Channel TV 24